ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับผู้ที่เกิดวันพุธประจำวันจันทร์ที่30ธันวาคมพุทธศักราช2567ไปจนถึงวันที่5มกราคมพุทธศักราช2568อันนี้เป็นการพยากรณ์นะครับภาพรวมนะครับนะก็นะครับโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะเปิดด้วยไพ่พระศิวะมหาเทพสำหรับผู้ที่เกิด วันพุธตัวตนเป็นยังไงตัวเราเป็นยังไง นะครับ ครอบครัวแฟนลูกเต้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันนะครับนะความเป็นอยู่นะครับ ความรู้สึกอารมณ์นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ปรารถนาล่ะสำเร็จไหม นะสิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จไหมนะครับการเงินเป็นการทองความเป็นมงคลในชีวิตเป็นไงบ้าง นะครับ ญาติพี่น้องนะครับบรรยากาศที่บ้านบรรยากาศในครอบครัวหลักทรัพย์ นะครับเป็นไงบ้าง นะครับหน้าที่การงานนะ ความรับผิดชอบต่างๆนะฮะส่งเสริมไหมดีไหมนะครับ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือ นะครับดีไหม นะครับแล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวัง คืออะไร นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเสริมช่วยเหลือ นะครับ คืออะไร นะครับนะ นะครับเดี๋ยวเรามานะครับดูกันนะครับนะ โอเคนะครับตัวเรานะครับสำหรับผู้ที่เกิดนะครับ วันพุธนะ ก็ให้ระมัดระวัง นิดนึงนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับนะเรื่องของสุขภาพอาจจะกังวลเรื่องลูกเรื่องบุตร เรื่องคู่ครองเรื่องแฟน นะครับเนื่องจากว่า นะครับตัวอายุเราเนี่ยนะครับก็คือดาวเสาร์ อายุเนี่ยไปสัมพันธ์กับอังคารที่เป็นกาลกินีนะครับก็เลยส่งผลให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกอาจจะเสียอารมณ์กับลูกหลานบริวาร นะครับสามีภรรยานะครับคนในครอบครัว นะก็ให้ระมัดระวังพยายามนะครับมีสติ นะครับเวลาอะไรเนี่ยก็ขอให้มันมีเหตุผลนิดนึงนะครับเพราะว่า คือมันเป็นลักษณะของการที่ต้องบอกว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยเนาะ นะครับ7กับ3เป็น10เนี่ยเป็นพลังแฝงเป็นอาทิตย์อาทิตย์ก็เป็นอุตสาหะอีกก็ต้องบอกว่า ผู้ที่เกิดวันพุธเนาะยังไงในเรื่องของ ความรู้สึกนะครับตัวเราอะไรเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะสดใสสักเท่าไหร่เนาะเพราะปัญหาเนี่ยค่อนข้างจะรอบด้านพอสมควรนะพยายามเขาเรียกว่าพยายาม นะครับให้ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ตัวเองลำบากหรือเดือดร้อนดีที่สุดนะครับถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจหรือมีเส้นหรือมีอะไรยังไงเนี่ย นะครับก็ให้หยุดแล้วก็หยุดฟังนะครับบางทีจะทำอะไรยังไงปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจนะครับก็อย่าจะทำเดี๋ยวมันจะสร้างความลำบาก เดือดร้อนให้เรานั่นเองนะครับนะ นะครับ ความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับได้88เนาะ นะครับดีนะ ครับถ้าเกิดคุณวางตัวถูกอะไรตัวถือว่าดีนะ ดาว8นี่เป็นสีนะ สีเลยนะ ครับจะมีคนคอยใส่ใจห่วงใย take care ดูแล นะครับคอยช่วยเหลือนะครับคนรอบข้างมิตรรอบข้างนะครับก็จะคอยช่วยเหลือคุณนะครับให้คุณรู้สึกโอเคเขาจะค่อนข้างจะศรัทธานะครับค่อนข้างจะปลื้มค่อนข้างที่จะหลงใหลในตัวคุณนะครับความเป็นอยู่คุณค่อนข้างจะดีเลยนะการที่คุณได้สี ทั้งสองอันเนี่ยอันเนี้ยในสัปดาห์นี้ถือว่าดีเพราะเราเกิดวันพุธเนาะราหูเป็นสีสีแปลว่ามั่งมีสีสุขเจริญก้าวหน้า นะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ได้รับการผลักดันช่วยเหลือคลี่คลายนะครับก็ขอให้ตัวเองมีทัศนคติในแง่บวกก็จะไม่มีปัญหาอะไรเท่านั้นเองนะครับนะ สิ่งที่ปรารถนาเป็นยังไงนะครับโอ้โหบอกได้เลยนะได้อย่างที่เราหวังเลย นะเหมือนฟ้าประทานให้เลยเนี่ย นะครับดาว5เนี่ยนะครับเป็นดาวเขาเรียกเป็นดาวเดช นะเดชแปลว่าอำนาจบารมี นะครับแล้วเรือนเดชด้วยนะครับแสดงว่าคุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณหวังดาว5เนี่ยเป็นดาวอุดมสมบูรณ์เป็นดาวเจริญก้าวหน้าความรู้ความสามารถศักยภาพ นะคิดหวังอยากจะได้อะไรคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ดังหวังนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยนะครับคุณสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะยิ่งสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมยิ่งดีนะครับนะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากหัวหน้างานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับโอ้โห นะนักปราชญ์นะครับเนี่ยช่วยเหลือเต็มที่เลยถือว่าอุดมสมบูรณ์ดาว5เป็นดาวโดดๆเป็นแม่ธาตุเนี่ยให้ผลถึง3เท่า5เท่าเลยนะอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ย นะครับคุณจะสามารถได้ในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาแบบปังปุริเยกันเลยทีเดียวยินดีด้วยนะครับ เรื่องของการเงินนะครับนะเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็ได้97เนาะศรัทธานะครับขอให้คุณเชื่อ นะครับเชื่อในสิ่งที่คุณถนัดแล้วกัน นะคุณก็สามารถที่จะทำได้ดาวเสาร์เป็นดาวอายุนะครับคำว่าอายุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราใส่ใจ นะครับเราใส่ใจยิ่งใส่ใจเป็นพิเศษเนี่ยจะทำให้เกิดเงินเกิดทองนะก็อยู่ที่ว่าเราทำอาชีพเกี่ยวเรื่องอะไรขอให้ใส่ใจเกี่ยวกับงานนั้น นะครับงานที่คุณทำตั้งใจเต็มที่เนี่ยคนเขาจะประทับใจในเรื่องของความละเอียดของคุณนะครับทำงานละเอียดรอบคอบทำงานมีคุณภาพนะแล้วก็จะแปลเป็นเรื่องของเงินเรื่องของทองนะครับทำให้คุณเองเนี่ยมีโชคลาภนะครับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนะครับก็คือสายพญานาคนั่นเองนะครับท่านใดอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะมีโชค นะครับหรือจะถูกหวยหรือจะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกนะครับก็ลองดู นะครับสายพญานาคเนาะสวดบูชาพญานาคคุณก็จะปังปุริเยนั่นเองนะครับนะเรื่องของหลักทรัพย์ นะครับญาติพี่น้องนะครับบรรยากาศที่บ้านบรรยากาศในครอบครัวเป็นไงได้ 1 3นะครับ ก็ จะมีความขัดแย้งกันเนาะนะครับจะมีความขัดแย้งกันพอสมควรเลยด้วยความที่ดาวที่เป็นอุตสาหะดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นการกินีเนาะนะครับแล้วก็ ด้วยความที่มันอาจจะสนิทกันเกินไปนะครับนะอยู่บ้านด้วยกันหรือเป็นญาติกันหรืออะไรมันไม่ให้เกียรติกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะเรื่องญาติเรื่องพี่น้องนะครับบรรยากาศที่บ้านที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะยังไงก็ผมมองว่าอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับอาทิตย์นี้หลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงดีกว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะค่อนข้างจะมีปัญหากับคนใกล้ชิด นะครับนะอะไรที่คุยกันยังไม่รู้เรื่องก็นะครับยังไม่ต้องคุยดีกว่าหลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงเพราะว่ามันจะมี ปัญหาเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนั่นแหละร้อนอกร้อนใจนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะเป็นคู่แตกหักนะครับนะก็คือพูดง่ายว่าต้องคิดพิจารณานะครับเราดูจากหน้าเนี่ยท่านคิดเยอะ นะครับนะท่านคิดนะแล้วก็มือออกไฟเนี่ยมันก็พร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะสู้กันพร้อมที่จะอะไรประมาณนี้ซึ่งมันไม่ให้ผลดีอยู่แล้วนะทะเลาะกับคนที่บ้านทะเลาะกับครอบครัวทะเลาะกับเพื่อนที่ร่วมงานอะไรประมาณนี้ มันมีแต่ปัญหากับปัญหาเนี่ยนะผมว่าอยู่เฉยๆอยู่ห่างๆอยู่นิ่งๆจะดีกว่านะมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับหรือถ้าเกิดว่า ขอโทษขอโพยขอขมาอะไรกันได้ก็จะยิ่งเป็นการแก้เคล็ดเสริมกันนะประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับเรื่องของการงานนะครับเรื่องของการงานเนี่ย ได้ 72ขอให้คุณตั้งใจทำงานนะดาวอายุผสมกับดาวมนตรีเนี่ยนะครับอันเนี้ย มันเป็นอะไรที่สามารถสำเร็จได้เพียงแต่ว่าด้วยคำที่7กับ2เนี่ยบางทีมันทำแล้วมันบ่น ทำแล้วบ่นทำนะแต่บ่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช้อย่างงู้นอย่างนี้นะโอทีก็ไม่ให้อะไรประมาณเนี้ยงานเผือกร้อน งานที่ต้องขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นทำงานไม่ได้เงินอะไรเงี้ย มันจะบ่นก็อย่าไปบ่น นะครับเราก็ทำเรามีหน้าที่ทำตามหน้าที่นะอันไหนที่เราทำได้นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือไปแต่ถ้าเกิดเราทำแล้วเรามีความรู้สึกลำบากหรืออึดอัดหรือว่าทำแล้วบ่นทำแล้วพูดอะไรเงี้ยผมว่าก็อย่าไปทำดีกว่าเนาะมันจะได้แบบ ในเมื่อทำแล้วอ่ะก็ให้เขาแบบชื่นใจได้เต็มที่ดีกว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหเราทำปุ๊บแล้วเรามานั่งบ่น ให้ไปทำนู่นทำที่ก็บ่นบ่นบ่นนะแต่ทำนะแต่บ่นแทนที่แบบมันจะได้แบบ ให้คุณกับเราเนาะมันกลายเป็นว่าให้โทษกับเรา เนี่ยนะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเราก็พยายามเนี่ย <laughs> ดูอย่างหน้าผากเนี่ยนะทุกหน่อยเนี่ยนะกุมหน้าผากคิดนิดนึงนะผลเสียมันอาจจะเกิดขึ้นกับเรานะมันอาจจะมีเลื่อนร้อนรุ่มมันนั่นแหละเพราะไฟขึ้นเต็มตัวเนี่ยมีอาจจะแบบ ไม่สบายใจไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเศร้าน้ำตาลงน้ำตาไหลนะแต่ว่ามีหน้าที่ทำในเมื่อทำแล้วก็อย่าบ่นแค่นั้นเองนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะให้ระมัดระวัง นะครับคนที่คอยช่วยเหลือเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ห่างๆนะครับคนที่ เกเรเนาะพวกออกดอกเงินกู้พวก เกเรเกเรอยู่ห่างๆหน่อยนะครับด้วยความที่ดาวเสาร์ไอ้ดาวอังคารเนี่ยเป็นกาลกินีวันนี้ นะกาลกินีของคนเกิดวันพุธเนี่ย มีกาลกินีมาเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยจะโอเค นะครับก็ คือมันเหมือนกับถ้าไปเจอนะลำบากเดือดร้อนไปขอเนี่ยมันเหมือนกับหนีเสือปะจระเข้อะ ผมว่าคุณอย่าไปขอความช่วยเหลือนะขอความช่วยเหลือ คนดีอย่างเงี้ยได้อะไรได้แต่ถ้าเกิดออกแนวแบบ พวกออกแนวนักเลงหรือคนมียศมีสีมีอำนาจมีบารมีพวกอะไรพวกนี้ผมว่าอย่าไปขอความช่วยเหลือเขาเลยดีกว่า นะเดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับไม่โอเคนะครับอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับส่วนที่ต้องระมัดระวังนะครับ ดาว ราหูอ่ะ นะครับราหูเนี่ยท่านเป็นสีแต่สีอยู่เรือนวินาศเนี่ยมันแปลว่าทำอะไรผิดที่ผิดทาง นะครับแล้วก็ได้มฤตยูด้วยนะครับนะมันแปลว่าปั่นเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเอ้ยมันดีนะแต่คนรอบข้างเขามองว่ามันไม่โอเคนะ พี่ฉะนั้นแล้วคุณก็อย่าไปฟังตัวเองเยอะนะครับนะมันอาจจะ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนี่แหละให้ดูรอบข้างดูสีหน้าดูอะไรประมาณนี้เพื่อป้องกันเพราะว่าดาว80เนี่ยเป็นดาวค่อนข้างที่จะแบบว่าออกแนวตามใจตัวเองเพราะเป็นดาวมัวเมาเนาะ มันดาวมัวเมานะแล้วเราคิดว่ามันดีไงมันเป็นสีแต่มันอยู่ในเรือนไม่ดีอ่ะมันอยู่เรือนอริมรณะวินาศหรือเรือนกาลกินีอย่างเงี้ย มันไม่ให้คุณนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ80นี่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันงอกขึ้นมาใหม่นะครับพวก ซีสนะครับเนื้องอกนะครับอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้เนาะคุณก็ไปตรวจหน่อยนะครับนะก็ไปตรวจนิดนึงนะครับเพื่อเราจะได้ ป้องกันได้เพราะว่าเรื่องโรคพวกนี้นะมันเกิดขึ้นมาเนี่ย นะครับเราหาหมอเนี่ยมารักษาทันนะแต่บางคือถ้าเกิดเราบางทีเราใจเรามันเฮ้ยกลัวเป็นน่ะเป็นน่ะดีเพราะว่าอะไรเพราะคุณจะได้ป้องกันได้นะครับนะไอหมายถึงว่าดีในการป้องกันได้นะไม่ใช่ว่าเป็นแล้วดีนะ ดีตรงที่ว่าเราจะได้ปกป้องป้องกันตัวเองได้นะโดยที่ว่าเราเองต้องใจแข็งไม่ใช่ว่าเป็นแล้วก็ผัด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 เดี๋ยวมันจะแก้ไม่ทันนะประมาณนี้นะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยนะครับก็คือคำสอน ดีๆ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำสอนไม่ว่าจะเป็น คำสอนของศาสนาของตนได้หมดเลยนะครับ99เนี่ย เป็นอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปกปักรักษานะครับเป็นพวกปรัชญาเป็นพวก ความคิดคือสิ่งมงคลต่างๆคุณสามารถเอามาแก้ดวงคุณได้หมดเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับนะนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับรวยๆเฮงๆประจำสัปดาห์นี้กันทุกท่านนะครับผมเก๋แก้วฮินดูสวัสดีครับ